สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกวาง Channel ค่ะ วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาหยุดและฟังร่างกายตัวเองสักครั้ง เพราะหลายครั้งสัญญาณเตือนบางอย่างที่ร่างกายส่งมา เราไม่ได้ไม่รู้ แต่เราไม่ฟัง เรายุ่งเกินไป เหนื่อยเกินไป หรือบางทีก็ชินกับความผิดปกติแบบเดิมๆ จนลืมว่า ร่างกายมีวิธีบอกเสมอว่าอะไรบางอย่างกำลังผิดปกติ และถ้าเราฟังทัน เราอาจจะป้องกันอะไรใหญ่ ๆ ได้มากมาย วันนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จัก เจ็ด อาการเตือนที่คุณไม่ควรมองข้าม พร้อมเรื่องเล่า เหตุผลทางสุขภาพ และวิธีดูแลตัวเองแบบเข้าใจง่าย ๆ เพื่อให้คุณกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างรู้ตัว และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นค่ะ อาการที่ หนึ่ง อ่อนเพลียเรื้อรัง รู้สึกเหนื่อยแม้นอนเต็มที่ ไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดา แต่เหนื่อยแบบไม่สดชื่น ตื่นเช้ามาเหมือนยังไม่ได้พัก สาเหตุที่อาจเกิดขึ้น ขาดวิตามินบางตัว เช่น บี สิบสอง ดี ธาตุเหล็ก ภาวะเครียดสะสม พักผ่อนไม่ลึก ปัญหาต่อมไทรอยด์ ใช้พลังงานเกินตัวจนร่างกายล้า คนวัยทำงานหลายคนที่คิดว่าเหนื่อยเพราะงาน สุดท้ายพบว่าตัวเองขาดวิตามินรุนแรง และชีวิตเปลี่ยนทันทีหลังเริ่มดูแลตัวเองจริงๆ ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ฉันกำลังฝืนร่างกายตัวเองอยู่หรือเปล่า วิธีดูแล นอนให้ตรงเวลา ลดคาเฟอีน หาวันพักแบบไม่มีหน้าที่อะไรเลย ตรวจสุขภาพถ้ามีอาการยาวเกินสองสัปดาห์ อาการที่สอง ปวดหัวเรื้อรัง อาการที่พบบ่อย ปวดขมับ ปวดท้ายทอย ปวดตุบๆเป็นจังหวะ สาเหตุ ความเครียดกล้ามเนื้อตึง พักผ่อนน้อย มองจอมาก ฮอร์โมนแปรปรวน ภาวะไมเกรน ภาวะขาดน้ำ หลายคนคิดว่าตัวเองเป็นไมเกรน แต่จริงๆ แค่ดื่มน้ำน้อยมากวันละไม่ถึงสองแก้ว พอปรับพฤติกรรม หายปวดหัวเฉยเลย วิธีคลาย ดื่มน้ำ บริหารคอ หลับให้พอ จัดโต๊ะทำงานใหม่ ใช้กฎ ยี่สิบ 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 เมื่อต้องจอคอม อาการที่สาม แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม อาการ เหมือนหายใจได้ไม่สุด แน่นกลางอกหรือรู้สึกอึดอัด เหมือนมีอะไรหนักๆทับอยู่ สาเหตุ ความเครียดและวิตกกังวล กรดไหลย้อน นอนน้อย ปัญหาหัวใจต้องระวังที่สุด คุณเคยคิดไหมว่า ความเครียดของคุณมันหนักจนร่างกายหายใจไม่ออกแล้ว วิธีลดอาการ หายใจช้าๆลึกๆ ลดกาแฟ ปรับอาหารตอนเย็น ตรวจหัวใจถ้ามีอาการร่วม เช่น มือชา เหงื่อเย็น อาการที่ สี่ ระบบขับถ่ายผิดปกติ ลำไส้คือกระจกสะท้อนความเครียด เครียดทีไร ขับถ่ายเปลี่ยนตลอด บางคนท้องผูก บางคนท้องเสีย สาเหตุ กินอาหารไม่เป็นเวลา นอนไม่พอ ดื่มน้ำไม่พอ ความเครียดเรื้อรัง ระบบลำไส้อักเสบ คนวัยทำงานหลายคนที่ถ่ายไม่ออกเป็นอาทิตย์ แต่คิดว่าปกติของฉัน สุดท้ายลำไส้อักเสบจนต้องนอนโรงพยาบาล วิธีดูแล ดื่มน้ำเยอะ เพิ่มผักผลไม้ ตั้งเวลาเข้าห้องน้ำ ขยับร่างกายวันละสิบนาที อาการที่ห้า นอนไม่หลับ หรือหลับไม่ลึก อาการ นอนยาก ตื่นกลางดึก ตื่นมาแล้วเหมือนไม่ได้พัก สาเหตุหลัก ความคิดวน แสงจากมือถือ ฮอร์โมนเสียสมดุล ความกังวลที่ไม่ได้จัดการ คุณไม่ได้แค่เสียการนอน คุณกำลังเสียสุขภาพทั้งระบบ วิธีปรับ ปิดจอหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน ฟังเสียง white noise อาบน้ำอุ่น ไม่กินมื้อหนักดึกเกินไป อาการที่ หก ใจสั่น วูบ หน้ามืด อันตรายกว่าที่คิด ความดันตก น้ำตาลตก โลหิตจาง ภาวะวิตกกังวล พักผ่อนไม่พอ คนที่นั่งทำงานหนักจนใจสั่น คิดว่าพักเดี๋ยวก็หาย แต่จริงๆ เพราะร่างกายขาดธาตุเหล็กหนักมาก วิธีสังเกต ถ้าใจสั่นร่วมกับเจ็บหน้าอก ต้องไปโรงพยาบาล ถ้าแค่เพลีย หมดแรง อาจเกี่ยวกับน้ำตาลหรือความดัน วิธีดูแล ดื่มน้ำ กินอาหารเป็นเวลา ตรวจเลือดปีละครั้ง อาการที่ เจ็ด น้ำหนักเปลี่ยนเร็วโดยไม่ตั้งใจ น้ำหนักขึ้น อาจเกี่ยวกับฮอร์โมนผิดปกติ ความเครียด การนอนน้อย ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำ น้ำหนักลด อาจเกี่ยวกับไทรอยด์ทำงานเกิน ความเครียด การดูดซึมผิดปกติ โรคในระบบลำไส้ มีคนหนึ่งน้ำหนักลดเร็วมาก แต่คิดว่าดีจะตาย แต่จริงๆ คือร่างกายกำลังเตือนว่าระบบข้างในทำงานผิดแปลก วิธีดูแล ไม่ปล่อยให้น้ำหนักแกว่งนาน ตรวจเลือด ต้องดูทั้งอาหาร ความเครียด และการพักผ่อนรวมกัน ร่างกายไม่เคยโกหกเราเลยค่ะ สิ่งที่โกหกเก่งที่สุด คือความคิดของเราเอง ที่ชอบบอกว่า เดี๋ยวก็ดีขึ้น ทั้งที่ความจริงคือ มันดีขึ้นเพราะเราพัก ไม่ใช่เพราะเราฝืน ฉันอยากจะชวนคุณหันมา ดูแลใจ ดูแลร่างกาย และให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นอีกนิด เพราะสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มาจากการฟังร่างกายตั้งแต่วันนี้ค่ะ